มดแดงเป็นอีกหนึ่งชนิดมดนะครับที่มีพฤติกรรมแปลกๆให้เราดูเยอะมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของเขากับแมลงชนิดอื่นๆนะครับหรือว่าจะเป็นกรรมวิธีในการสร้างรังของเขานะครับเขาก็จะมีเจ้าวิศวกรตัวน้อยนะครับเป็นส่วนสำคัญในการสร้างรังครับและเจ้าสามเกลอ yellow crazy ant ตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าใครเป็นคนป้อนอาหารใครกันแน่ครับเมื่อผมหยดน้ำหวานลงไปนะครับมดที่มาเร็วที่สุดก็เป็นเจ้านี่เลยครับถึงตัวจะจิ๋วนะครับแต่มองใกล้ๆเนี่ยก็สวยเหมือนกันนะและยังมีมดชนิดอื่นๆอีกนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมและติดตามกันในคลิปเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Antverse นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Antverse ครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมมดในสวนกันครับ บางคนอาจจะคิดว่ามดนั้นมีแค่มดดำและมดแดงนะครับ แต่จริงๆมดนั้นเขามีหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยครับ เริ่มต้นตัวแรกที่ผมเจอนะครับ ก็คือมดแดงครับ เขาก็จะอาศัยและทำรังกันอยู่บนต้นไม้นะครับ เจ้าพวกนี้นะครับเป็นมดที่สายตาดีมากๆเลยครับ ถ้าเราเอานิ้วเข้าไปแหย่ใกล้ๆนะครับ เราก็จะเห็นเขาชูหนวดและชูเขี้ยวคอยขู่อยู่ตลอดครับ รังที่ผมเจอนะครับเขาจะเชื่อมต่อกันอยู่ สามถึงสี่ รังครับ เหมือนมีสาขาหลักแล้วก็มีสาขาย่อยหลายๆสาขาครับ แต่ผมก็ไม่อาจรู้ได้นะครับว่านางพญานั้นอยู่รังไหนกันแน่ หรืออาจจะมีนางพญาอยู่ทุกๆรังก็ได้ครับ มีรังเยอะขนาดนี้นะครับ ลองนึกถึงจำนวนตัวอ่อนและตัวดักแด้ข้างในครับ จะเยอะขนาดไหน แน่นอนว่าถ้าต้องขยายรังขนาดนี้ต้องมีคนสร้างรังครับ ก็คือเจ้ามดงานพวกนี้นั่นเองครับ ซึ่งพฤติกรรมของเขานะครับ เขาก็จะแบ่งหน้าที่กันครับ มีมดงานชุดหนึ่งทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมใบไม้ เขาจะใช้ประโยชน์ของขนาดตัวที่มีความยาว สิบถึงสิบสอง มิลลิเมตร และกรามขนาดใหญ่อันทรงพลังของเขาในการจับใบไม้ให้เชื่อมต่อกัน ซึ่งเขาก็ต้องยืดตัวอยู่อย่างนี้หลายชั่วโมงกันเลยครับ ยิ่งมีมดงานเยอะๆนะครับ ก็ยิ่งมีคนช่วยงานกันครับ เรื่องแบบนี้ทำคนเดียวไม่ไหวแน่ๆครับ จากใบไม้หนักๆนะครับ เมื่อช่วยกันหลายตัวก็สามารถนำเอามาต่อกันได้ง่ายขึ้นครับ และสิ่งที่แข็งแรงไม่แพ้กับขากรรไกรของเขานะครับ ก็คือขาทั้งหกของเขานั่นเองครับ ที่คอยจิกและยึดโยงใบไม้ให้เชื่อมต่อกัน เหนียวแน่นเกาะติดอย่างกับตะขอที่มีชีวิตครับ และนี่ก็คือรังที่เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แต่การที่ทำให้รังเสร็จสมบูรณ์แบบนี้ได้เนี่ย มันต้องมีเจ้านี่ครับ ใช่แล้วครับ เขาก็คือมดงานและตัวอ่อนครับ หรือช่างเชื่อมนั่นเองครับ มดงานจะคาบตัวอ่อนที่สามารถพ่นใยได้ โดยใช้ใยเป็นกาวคอยเชื่อมใบไม้ที่มดงานชุดตะขอทำไว้ให้ครับ ซึ่งถือว่าเป็นการทำงานที่มีความสามัคคีและถูกวางแผนมาเป็นอย่างดีครับ ทำให้เขาสามารถขยายอาณาจักรที่มีขนาดใหญ่ขึ้นได้แข็งแรงนั่นเองครับ และถ้าหากขาดพวกเขาคนใดคนหนึ่งไป รังก็อาจจะไม่สามารถไปต่อได้ครับ และก็อาจจะเป็นเพียงแค่รังเล็กๆรังหนึ่งที่ไม่สามารถเติบโตขึ้นไปอีกได้เลย นอกจากนั้นนะครับมดเขายังมีพฤติกรรมแปลกๆอีกครับ คือเขาสามารถมีความสัมพันธ์และอยู่ร่วมกันกับเพลี้ยได้ครับ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือมดนั้นมีเพลี้ยเป็นสัตว์เลี้ยงครับ ถ้าใครอยากชมคลิปสัตว์เลี้ยงของมดนะครับ ผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วครับ สามารถกดปุ่มด้านบนได้เลยครับ และผมก็มาเจอเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นมดแดงตัวหนึ่งนะครับที่มาเฝ้าเพลี้ยของตัวเองครับ เราบังเอิญไปเจอนะครับ เห็นเขาอยู่กันสองตัวนะครับ แล้วมดก็ทำท่าเหมือนว่าจะดมนะครับ เหมือนว่าดมๆเอาหนวดไปแตะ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 ตัวของเพลี้ยนะครับ ซุ่มดูอยู่นานนะครับ เขาก็อยู่ข้างกันแบบนี้นานมากๆเลยครับ เราก็อยากรู้นะครับว่าเขาคุยอะไรกัน หรือว่ามดกำลังรอน้ำหวานจากเพลี้ย ตรงนี้เราก็ไม่แน่ใจเลยนะครับว่าเขากำลังทำอะไรกันแน่ เราก็ได้แต่ค่อยๆนั่งมองแบบใจเย็นๆครับ พอผ่านมาพักใหญ่นะครับมดก็ถอดใจแล้วก็เดินหนีไปเลยครับ แล้วเราก็เจออีกอย่างนะครับที่แปลกๆนะครับก็คือนี่ครับส่วนท้องของมดตัวนี้นะครับเหมือนจะปริออกมานิดนึงครับไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะครับผมคิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งในเล็กที่เราเจอและยังมีสิ่งที่น่าสนใจในสังคมมดแดงอีกเยอะครับพวกเขาทำงานกันทั้งวันนะครับเราอาจจะเห็นภาพตลกๆหรือพฤติกรรมแปลกๆของเขาอีกได้ครับไปดูมดตัวต่อไปนะครับที่อยู่บนต้นไม้เดียวกับมดแดงนะครับก็คือมดตะนอยดำครับถ่ายไม่ค่อยทันเลยครับเขาวิ่งเร็วมากน่าจะสร้างรังอยู่ในแถวประมาณพวกกิ่งหรือใบไม้แห้งๆนะครับแล้วผมก็ลองหยดน้ำหวานนะครับเพื่อล่อมดชนิดอื่นๆออกมาครับก็เจอน้องตัวนี้เป็นตัวแรกเลยครับนั่นก็คือน้องมดน้ำผึ้งนั่นเองครับหรือว่าเจ้า yellow crazy ant ครับน้องเป็น alien species นะครับหรือว่ามดรุกรานต่างถิ่นนั่นเองครับเขาก็จะเข้ามาคอยควบคุมพื้นที่สร้างรังแล้วก็หาอาหารดูจากการที่เราหยดน้ำหวานไปแล้วเขามาถึงตัวแรกนะครับดูเหมือนว่าเขาจองเอาไว้แล้วอีกไม่นานเพื่อนเขาก็จะมากินกันเต็มเลยครับทำให้มดท้องถิ่นไม่มีอาหารนะครับแล้วก็อาจจะหายไปได้ครับเขาจะมีเยอะขนาดไหนกันเนี่ยถัดมาจากอีกใบนะครับที่เราหยดน้ำหวานเอาไว้เราก็จะเจอกลุ่มมดเหม็นนะครับเขาเป็นมดขนาดเล็กนะครับขนาดแค่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง มิลเองครับแต่ว่าตูดใสๆนะครับพอกินน้ำหวานแล้วตูดก็เปลี่ยนสีนะครับดูๆไปก็เพลินดีเหมือนกันนะซึ่งหน้าที่หลักของเขาในธรรมชาตินะครับก็คือเขาเป็นผู้ย่อยสลายครับเจ้าพวกนี้นะครับพอเห็นในธรรมชาติเนี่ยเราก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจตอนเขากินน้ำหวานนะครับแต่พอเขาอยู่ในบ้านเราอยู่ในครัวเนี่ยก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถสร้างความรำคาญให้มนุษย์ได้เหมือนกันครับผ่านไปไม่นานครับเจ้า yca ก็เรียกเพื่อนมากินน้ำหวานกันเต็มเลยครับนี่ก็แสดงให้เห็นนะครับว่านี่เป็นถิ่นของ yca รังใหญ่เลยครับช่วยล่าและหาอาหารกันเก่งมากๆครับ ไม่อยากจะคิดเลยครับว่าอีกต่อไปมดพื้นถิ่นจะอยู่ยังไงครับมดพื้นถิ่นจะเพิ่มขึ้นหรือมดน้ำผึ้งจะเต็มสวนกันแน่เรื่องนี้ก็คงจะต้องรอติดตามกันไปครับ แล้วก็มาเจอเจ้าสามตัวนี้กำลังป้อนอาหารกันครับไม่รู้ว่าตัวไหนกำลังป้อนตัวไหนกันแน่ครับหรือว่าเขากำลังป้อนกันเป็นวงกลมนะทุกคนคิดว่ายังไงคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะครับจากที่ลองสังเกตเนี่ยผมเห็นว่าตัวขวาเนี่ยตูดจะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะก็เป็นอีกเรื่องแปลกๆที่เจอกับเจ้ามดน้ำผึ้งรังนี้นะครับถัดมาครับเจอมดที่เดินเป็นแถวเรียงกันยาวเลยครับมาทายกันครับว่าคือมดอะไรภายในสาม สอง หนึ่งเขาก็คือมดละเอียดที่เราเห็นกันตามบ้านนั่นเองครับภายในกองไผ่รกๆแห่งนี้นะครับเป็นที่อยู่ที่ดีสำหรับมดเลยครับหลังจากเจ็บช้ำกับการเจอเจ้า yca ไปนะครับก็มาเจอเจ้านี่ครับเป็นมดในสกุลมดหนามคู่ครับผมชอบมากๆเลยนะครับมดชนิดนี้เขาเป็นมดที่โชว์ตัวเก่งครับเลี้ยงแล้วดูสนุกมากๆครับตอนนี้โต๊ะบุฟเฟ่กำลังเต็มไปด้วยลูกค้ามากมายดูเหมือนมดงานชุดแรกที่มากินน้ำหวานและไปเรียกเพื่อนมากินน้ำหวานกันเต็มเลยนี่ก็เป็นภาพมื้อใหญ่ของเจ้ามดตัวจิ๋วนี้นะครับ เผลอแป๊บๆน้ำหวานก็เริ่มเหลือน้อยลงเรื่อยๆครับนี่ถ้ามาทั้งรังน้ำหวานคงหมดขวดแน่เลยครับตัวอ่อนในรังคงจะอิ่มได้ได้หลายวันเลย ใครก็ห้ามเข้านะครับตรงนี้มดเหม็นคุม แต่เจ้ามดน้ำผึ้งก็ไม่ยอมน้อยหน้าครับเรียกเพื่อนมารุมแซบน้ำหวานกันใหญ่เลยครับผมว่าอีกสักพักเนี่ยน่าจะเดินตูดป่องกลับบ้านกัน happy ทุกคนเลย หลังจากที่ดูกันไปครึ่งคลิปนะครับเพื่อนๆชอบมดชนิดไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ แต่ข้างๆนี้ก็มีคนแอบมองอยู่นะครับก็คือเจ้ามดแดงนั่นเองครับแอบมองอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับจากสายตาที่ดีของเขาแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะมองเห็นมดเหม็นชัดแจ๋วเลยครับโอ้ถ้ารู้จักขนาดนะครับมดแดงตัวใหญ่กว่ามดเหม็นมากๆหลังจากนี้เราก็จะปล่อยเขา happy ไปกับการกินน้ำหวานแล้วก็นั่งดูเพลินๆไปครับ หลังจากนั้นผมก็เดินออกมาสำรวจอีกที่นึงนะครับซึ่งพื้นที่เนี่ยมีรูปแบบเป็นทุ่งโล่งครับผมก็เดินหาเขาอยู่นานนะครับแล้วก็มาเจอกับเจ้านี่ครับพวกเขาคือมดหนามกล่องทองนะครับกับกองดักแด้และตัวอ่อนกองโตเหมือนว่าเขากำลังแตกตื่นนะครับว่าเจอผู้บุกรุกอยู่ดีๆบ้านก็สว่างเพราะว่าใบไม้ที่ปิดรังอยู่ถูกยกออกแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมดงานกำลังช่วยกันขนไข่แล้วก็ตัวอ่อนเข้าไปในกองใบไม้ครับถ้ามองไกลๆนะครับดูไม่รู้เรื่องเลยครับเห็นเป็นมดตัวดำๆเงาๆวิ่งไปวิ่งมาครับซึ่งน้องเนี่ยก็วิ่งเร็วมากๆครับก็พยายามเก็บภาพที่เขากำลังขนดักแด้แล้วก็ขนตัวอ่อนเข้าไปสู่รังครับแค่เอากล้องไปใกล้ๆน้องก็ปีนขึ้นกล้องเต็มไปหมดเลยครับภาพที่ทุกคนกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับในมือผมที่ถือกล้องเนี่ยเต็มไปด้วยมดหนามกล่องทองเลยครับก็มีบางตัวนะครับแอบกัดๆบ้างแต่ก็ไม่ได้เจ็บมากนะครับมีแค่แงบๆแค่นั้นเองเพียงแค่เขาโดนลมหรือเขารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของเรานะครับเขาก็แตกตื่นกันแล้วครับช่วงที่มดกำลังขนไข่และตัวอ่อนนะครับผมคิดว่าเป็นช่วงที่ดูสนุกมากๆเลยครับเห็นเขากำลังช่วยกันทำงานแล้วก็ขนไข่แต่บางตัวนะครับก็ดึงไปดึงมาครับเพราะว่าเพื่อนจะไปอีกทางนึงแต่ว่าเราก็จะไปอีกทางนึงนะครับทำให้บางทีเราดูแล้วเนี่ยเราก็ตกใจนะครับว่าสรุปน้องจะเอายังไง แต่ดูรวมๆแล้วเขาก็น่ารักดีนะครับ ดูอย่างภาพนี้ครับเป็นการฉุดกระชากลากถูตัวดักแด้ครับมันเร็วจนเราต้องเอามาสโลว์ให้ดูกันเลยครับวิธีที่เขาวิ่งนะครับเหมือนเขาจะวิ่งเป็นแบบกระดึบกระดึบนะครับเพราะว่าดักแด้เนี่ยน่าจะหนักบางทีวิ่งไปขาฟรีลื่นวิ่งไม่ไปก็มีนะถ้าเราไม่เอามาสโลว์เนี่ยเราก็ไม่รู้เลยนะครับว่าเขามีโมเมนต์แบบนี้ด้วย มาดูที่สุดท้ายครับเป็นบริเวณริมสระครับและไม่พลาดครับมดที่เจอก็เป็นมดน้ำผึ้งอีกแล้วครับสงสัยในสวนนี้เขาอาจจะครองทั่วทั้งสวนแล้วก็เป็นได้ครับยิ่งเดินยิ่งเจอนะครับไปตรงไหนก็เจอเจอทุกที่แต่ตรงนี้ที่เจอนะครับเป็นต้นมะพร้าวครับเหมือนเขาจะขึ้นไปกินลูกมะพร้าวข้างบนนะตอนแรกก็ตกใจครับเพราะว่ามันเดินกันเป็นแถวยาวจนขึ้นไปถึงสุดข้างบนต้นเลยครับบางกลุ่มก็ไปกระจุกตัวกันอยู่ในโพรงไม้ครับทุกคนคิดว่าถ้าในสวนมีมด alien species เยอะๆแบบนี้ควรจะต้องทำยังไงครับถ้าใครรู้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมเอาไว้ได้นะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับก่อนเดินทางกลับนะครับผมก็เดินไปเจอมดหนามคู่กำลังล่าอยู่ครับเขาได้แบกแมลงตัวนี้นะครับข้ามกองใบไม้เป็นระยะทางไกลพอสมควรครับเพียงแค่เขาตัวเดียวเท่านั้นเห็นได้ถึงความแข็งแรงของเขาเลยนะครับว่าในธรรมชาติเนี่ยสามารถออกล่าตัวเดียวได้สบายๆเลย แต่ผ่านมาสักพักนะครับก็เจอเพื่อนนะครับออกมาจอยด้วยอยู่ดีๆก็โผล่มานะครับแบกๆอยู่ก็อาจจะมีตกใจกันบ้างเหมือนเพื่อนจะช่วยอีกขานะครับแต่สักพักนะครับเขาก็เดินไปคนเดียวเลยครับและแล้วเขาก็พาอาหารชิ้นโตของเขากลับบ้านได้อย่างสำเร็จลุล่วงครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปพาทัวร์ดูมดในสวนครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้นะครับหรือใครอยากให้เราพาไปดูอะไรอีกนะครับสามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย